สวัสดีครับผมมื้อนี้มาขอโชคขอลาภนำตากับยายเด้อครับให้แม่นตาดีได้ตาใบเสียเด้อ หาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องผู้ใดเห็นอิหยังก็ได้ มื้ออื่นหวยจะออกแล้วพี่น้องมื้ออื่นหวยจะออกแล้วเบิ่งเอาเด้อพี่น้องผู้ใดเห็นหยังก็ได้ เบิ่งเอาเด้อ คนไทยบ่ทันได้เห็นอีหยังเด้อพี่น้อง ตายายเพิ่นให้แม่นอยู่ดอกครับเพิ่นซอยลูกซอยหลานอยู่ นี่ครับ ผู้ใดเห็นหยังก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอาเด้อนี่ครับ สองโตนะครับเพิ่นจะให้แม่นนะครับ ผมตายายอยู่นี่เพิ่นจะให้แม่นนะครับ ผม ครับผม ผู้ใดเห็นก็แคปหน้าจอไว้เบิ่งเอาเด้อครับ แคปหน้าจอไว้เบิ่งเอาเด้อ มื้ออื่นโชคหมานของไผของมันเด้อพี่น้อง